บทพิสูจน์โครงสร้างยานยนต์ระดับโลก TNGA บนสนามแข่งสุดโหด ติดอันดับ1ใน 3 ของโลก ขับไม่หยุดทั้งคน ทั้งรถ 24 ชั่วโมง อัดเต็มสปีดด้วยโครงสร้างแกร่ง เพิ่มจุดเชื่อมตัวถังมั่นใจไม่หลุดโค้ง จุดศูนย์ถ่วงต่ำ เกาะทุกโค้ง พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำ ควบคุมได้อย่างใจสั่ง TNGA สมรรถนะสายแข็งอันดับหนึ่ง แกร่งระดับโลก แชมป์นูเบิร์กลิง 24 Hour รถที่ดีที่สุดไม่ได้อยู่แค่ในสนาม สัมผัสเทคโนโลยีแห่งชัยชนะได้ด้วยตัวคุณ Corolla Altis ซีดานสายแข็งระดับโลก